กินแล้วกินมันสิได้เข้าโรงพยาบาล
ต้มเนื้อใส่ใส่ปุ๋ยยูเรีย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออแต่เสียดายนะอยู่ในหม้อนะบักหลายเลย
ประเภทปุ๋ย มันสิปุ๋ย
แก้วให้ใหญ่เนาะ
โอ้เลยที่บ้านจะไม่
ปลาปิ้งเด้อครับผมมื้อนี้
ปลา
เออคุณตาปิ้งปลาครับผมมื้อนี้ก้อยก้อยของแซ่บนะมื้อนี้ ก้อยหมักลิ้นฟ้าว้ายส้มตำครับผม อันนี้แกงภาพยนตร์นี่โอ้ย ครับ นี่มีแต่แนวแซ่บๆครับผม อันนี้ก็เป็นหมักลิ้นฟ้า อาจีโอ้ยแซ่บครับคนนี้ โอ้ยมีแนวแซ่บครับพี่น้องมองไปอาหารบ้านเฮา เฮ้ย แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว มาเด้อแซ่บเหมือนกันครับผม แซ่บคือเก่า
มันไม่แม่นมันบอกอยู่กูเลยกูจะเป็นรถ ทะแม่งทะแม่งอ่ะ
รถจะรอ
กินแล้วกินมันสิได้เข้าโรงพยาบาล
ต้มเนื้อใส่ใส่ปุ๋ยยูเรีย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออแต่เสียดายนะอยู่ในหม้อนะบักหลายเลย
ประเภทปุ๋ย มันสิปุ๋ยมัน
พี่น้องเอ้ยต้มเนื้อใส่ปุ๋ยยูเรียเคยกินบ่โอ้ยบ่กล้ากินเลยเนาะ
คนจะงาม
โอ้ย
เอาไปให้ปุ๋ยหมักแล้ว
กินกินคือสีรอสีงามครับเนาะโอ้ยต้มเนื้อใส่ปุ๋ยยูเรียต้นไม้ยังสวยยังรอเนาะ เออคนกินสิบ่บ่รอบ่สวยบ่ปุ๋ยยูเรียนี่แหม
เฮ็ดดีๆเบิ่งดีๆเฮ็ดจังซี่น่ะแล้วมันก็ แบบ
มามามาพี่น้องฟังไปสุภูสุคนกินข้าวกันเด้อนี่เด้อต้มเนื้อใส่ปุ๋ยยูเรีย <laughs> ผู้ต้มผู้ต้ม
ตายาตายาแล้วใส่ก้อน
ผู้ต้มครับผู้ต้มผู้ต้ม
ตายาใส่ยัง
โอ้
โอ้ย
มันบอกว่า
สุดยอดอีหลี
นั่นแหละแล้วก็บ่ไปอีกแล้วผู้ใดสิบ่เป็นปลา
เราสิเฮ็ดปลาสม
แซ่บคือเก่าครับผมแซ่บคือเก่า
บ่แม่นเนี่ย เนี่ยเดียด เพราะว่าเม็ดเกลือบักเม็กจังซี่แม่นบ่
โอ้ยกล้องกระไดเนาะโอ้ย
มันมีปลาสมกับเสียมาแซ่น้ำอะนะมันมีปลาเขาตึกได้ไม่ได้ปลามันตึกบ่ได้
นี่ละกินส้มตำนี่ละแซ่บแล้ว
โอ้ นี่ไม่เอาเกลือมาไหม
ผู้บ่ฮู้กับบ่ฮู้ผู้บ่ถามกับบ่ถามใส่ไปไปมาเอาอะ
นี่เกลือแท้นั่น
หมักลิ้นฟ้าครับผม
บ่ถามจังได๋ของยกไปให้พ่อใหญ่ยาเบิ่งอีกต่างหาก
ต้มแล้ว
บัดนี้เขาก็ซิม
เจ้าดอกว่าเจียน
เกลือบักเม็กมันคือเป็นรสจังซี่ก็ก็ออกเค็มกูน่ะมีการซิมผู้ใด ก่อนสิใส่อ่ะมึงคิดเบิ่งตายะเป็นเกลือบ่นี่ใช่ใช่เพิ่นว่า
กินปุ๋ยยูเรียน่ะ
เออ ซิมอีกเอามึงคิดเบิ่ง สิบ่ตาย
เออมันยาง มันยาง
ก็แล้วว่าใช่ใช่เราเพราะว่าเราใส่กวาง ก่อนแล้ววะ
เออ
ไป
แล้วหังใส่งวดก่อนแล้วคือว่าตาย
ง่ายปะ
สูตรไหม บ่เป็นหยังดอก ต้มเนี่ยเราเอาเกลือใส่มาปุ๊บเอาเกลือล้างก่อนล้างน้ำเกลือแล้วก็ต้มไหมเท่านึง
ปลาขาวไปล้างออกต้มไหม
แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ครับผม
ล้างออกต้มไหม
แซ่บ
เอาบ่ ก็ต้องกินเลยสองเอาไปแค่ไหน
แกงภาพยนตร์ใส่หนัง
เอาไปเฮ็ดเอาให้เป็นเลือดไปหาหมา
โมแมนอุจจาระเล็กใส่ภาพยนตร์เว้ย
เอาให้หมาไปกินไป มาที่ไหน ล้าง
ร้อยยี่สิบห้าบาทมันมาเป็นอันนี้มันเนื้อต้มไง เนื้อนั่นตั้งหาก อันเนื้อนั้นเฮ็ดอย่างเดียว
ยังอยู่บ่
ได้ปลาจักโตน่ะ
อันนี้ยังอยู่
นี่เฉพาะเนื้อต้ม ที่เอามาต้มนั่นน่ะเป็นเนื้อต้ม
กินผักพออยู่ครับ
ถ้าเนื้อมันเหลือเนื้ออันนั้น
ก็ไหลออกน้ำ
แต่เพื่อเขาว่าตั้งอยู่
แต่เพื่อเอาแต่เพื่อเอา แต่ประกล้ากิน
ลาบ
ปลาก็ไม่ได้ปลาสามตัว
ปลาสาม คือว่าไปตึกน้องคุณก็บอกว่าไปตึกน้องคุณก็ยางไป
ยังยังวันวันแหเลย ไปหาเกลือหายังไงเนาะ
ที่ตำไม่ดีแซ่บ
อืม
โอ้
คือว่ายางไปคือว่ายางขาม
ย
เอ๊ะอยากทำไมมาซิมมาแล้วนะ
กันแท้นี่ไปบอกแล้ว
คุณตา ตาไม่ได้หาเกลือไปทานแล้วโอ
จิ้มกับเกลือเอ้ยจิ้มปลาไหม
้ สรุปได้ปลาสามตัว
ตาคือว่าไปวัดหนองหันนั้นบัดบัดได้ไป
โอเคครับผม ขอบคุณมากๆครับผมท่านที่รับชมคลิปนะครับผม
น้อง
กินข้าวอยู่ทุ่งอยู่ท่าครับอยู่ทุ่งอยู่นาครับผม
ข้าวแล้วออกข้าวแล้ว
นี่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 
โอ้
ต้มต้มเนื้อใส่ปุ๋ยยูเรียป้าผมเองครับผม
เออเป็นเลย
ยายผมเอาปุ๋ยยูเรียมาใส่ไว้ในตะกร้าไงคิดว่าเกลือ มันอยู่กับเกลือไงหยิบถุงผิดกลายเป็นเป็นแบบเป็นปุ๋ยยูเรีย อย่างฮาครับผมโอเคครับผม
มีสวยเป้าวะนี่ใช้ปนจับ
ขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชมคลิปบ๊ายบายครับผม
ใช่
กินข้าวอยู่ทุ่งอยู่ท่าครับผม
เอาเอาใส่สวยเจ้าของรถ
แบบชนบทบ้านเรา แซ่บคือเก่าครับผม
พอได้สวยไปสวยมันจำรถ
ใส่นี่ใส่นี่
บ๊ายบายครับขอบคุณมากๆครับผมทุกท่านที่รับเข้ามารับชมนะครับผม
เอาปนใส่นี่ได้บ่
ในทุกช่องทางนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
กินกับบักลิ้นฟ้า
บ๊ายบาย
ถ้าพยานเพิ่น